สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอวิธีทำซุปก้อนใช้เอง หรือบางคนเรียกว่าผงนัว ผงปรุงรสทำจากธรรมชาติง่ายๆ เก็บใช้ได้นาน สูตรนี้เจ๊ปานใช้แต่พืชผักนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เจ๊ปานจะใช้หัวไชเท้าแบบนี้นะคะ ตามด้วยแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็รากผักชีกับต้นหอมนะคะ เอาแต่เฉพาะหัวนะคะ ตามด้วยพริกไทย สุดท้ายเกลือป่นค่ะ เจ๊ปานทำไม่เยอะนะคะ ทำบ่อยๆได้ค่ะ เริ่มจากซอยหอมหัวใหญ่เป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ตามด้วยแครอทหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ หั่นให้เป็นแว่นเหมือนกันค่ะนำผักทั้งหมดที่หั่นมาใส่เครื่องบดนะคะ ตามด้วยเกลือป่น รากผักชี ต้นหอม พริกไทย เสร็จแล้วนำทั้งหมดมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ บดจนละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เป็นใช้ได้ค่ะ เราจะตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เอาทั้งหมดที่บดนั้นมาใส่กระทะเลยค่ะ ค่อยๆกวนให้ผักทั้งหมดนะคะ แห้งในกระทะเลยนะคะ ไม่หยุดคนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวผักจะไหม้ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ผักบดตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ผ่านมา 5 นาทีแล้วนะคะตอนนี้ผงปรุงรสของเราก็เริ่มแห้งแล้ว หน้าตาดีค่ะ พักจนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำผงปรุงรสมาเก็บค่ะ บรรจุใส่ในขนาดต่างๆเลยนะคะ เจ๊ปานก็เอามาใส่แผ่นฟอยล์พับให้เป็นทรงเลยนะคะ แล้วเราจะเอาแบบนี้นะคะ ไปแช่ในตู้เย็น จะแช่ช่องธรรมดาหรือช่องแข็งก็ได้ค่ะ เจ๊ปานจะเก็บไว้เป็นก้อนๆนะคะ ไว้สำหรับทำซุปสะดวกค่ะ ใช้ง่าย เป็นเครื่องเทศที่ทำมาจากธรรมชาติค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เจ๊ปานก็จะเอามาใส่ในถ้วยมีฝาปิด แล้วก็นำมาใช้สำหรับปรุงรสอาหารต่างๆ จะผัดหรือจะทอดใส่ปรุงรสได้ค่ะ ส่วนที่ใส่ฟอยล์เจ๊ปานก็จะบรรจุใส่กล่องมีฝาปิดนะคะ เจ๊ปานจะเอาไว้แช่ช่องฟิตเก็บไว้ใช้ได้นานๆค่ะ เวลาทำต้มจืดนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ซุปก้อนลงไปในต้มจืด จะใส่กี่เม็ดก็ได้นะคะ เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ หอมมากๆด้วย เป็นเครื่องเทศที่ทำง่าย ส่วนผงปรุงรสนะคะ เจ๊ปานเอามาใส่ข้าวผัด รสชาติกลมกล่อมอร่อยขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยค่ะ